สำหรับหมายเลข26นะครับคุณคิดว่าอะไรคือปัญหาที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในเวลานี้ที่ทุกคนจะช่วงสุดท้ายนะครับว่าใครจะได้มงกุฎไปครองกันนะครับพักสั้นๆสัก ผิวสุขภาพดีของเธอชนะใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับอีกหนึ่งรางวัลเอาไว้นะฮะ รอบสายสะพายหญิงนะฮะขอบคุณ เล็งไว้ให้ดีนะครับใครคนไหนจะได้ไปต่อ เป็นของกรรมการกรรมการกาฬสินธุ์กำกับไว้เรียบร้อยยืนยันผลการตัดสินนะฮะ
วันนี้ยายหม่อมได้กลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้ง แต่ความรู้สึกที่ตื่นเต้นของทุกความหลากหลาย ดังนั้น ยายหม่อมก็ขอเป็นตัวแทนเพื่อขอขอบคุณทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นเวที Miss Tiffany Universe ที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจ และอีกหนึ่งในเป้าหมายของชีวิตให้กับยายหม่อม
2016 ครับและสำหรับผลการตัดสินนั้นอยู่ในมือของเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นการประกาศรังสิตนะฮะรวมถึงส่วนลดจากโรงพยาบาลพญาอโศกนะครับโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านผิวหนังความงามจากและก็รางวัลจากผู้สนับสนุนนะครับในคืนนี้นะและชื่อที่เราจะประกาศ ต่อไปนี้จะเป็นชื่อของ Miss Tiffany Universe 2016 ครับคุณซินดี้
สำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ปี 2016 ได้แก่หมายเลข หมายเลข 22 ขอเสียงปรบมือให้กับเธอผู้นี้ด้วยค่ะ
ครับผมและเรียนเชิญนะครับ Miss Tiffany Universe 2015 ของเรานะครับน้องใบหม่อนนะครับมอบสายสะพายและมงกุฎนะครับ เอาเสียงอย่าเพิ่งเงียบเชียร์ต่อเลยมงกุฎ
และเราได้รับเกียรติจาก Trixie Miss International Queen 2015 มอบช่อดอกไม้ให้กับผู้เข้าประกวดนะคะ ก็คือ Miss Tiffany Universe ปีล่าสุดนี่เองนะคะ
ยินดีด้วยนะครับและนั่นยานาวินแสงเทพนั่นเองนะครับ ได้รับ ช่อเงิน100ดอกเงิน
ใช่ค่ะ ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะ ในโอกาสที่ทาง Miss Tiffany Universe ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้นะคะ เธอก็มีหน้าที่สำคัญ
ยอดเยี่ยมสาขามิสทีน gift voucher จากโรงแรมทวีคลินิกคลินิกเสริมความงามโดยนายแพทย์เทพเวชพิสิทธิ์นะครับ gift voucher จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านผิวหนังและความงามวูดแลนด์โฮเทลรีสอร์ทมอบห้องพักประจำตำแหน่งให้ที่วูดแลนด์รีสอร์ทแอนด์โฮเทลพัทยาเป็นเวลา1 ปีและรางวัลจากผู้สนับสนุนนะครับ
การด้านศัลยกรรมความงามมากกว่า 25 ปี เครื่องสำอางมิสทีน